จากเขียวๆนะคะ
ค่ะแล้วก็เราก็มาเลาะงี้เลย
ภายใน
เราก็ลอกได้เลยคราวนี้แกะมานิดนึงแล้วลอกได้เลยมันจะมีเส้นอยู่นี่นี่นี่เขาเรียกว่าเส้นกระเพาะ ถ้าหากว่าเขากินอะไรมาที่เป็นพิษมันจะอยู่ในนี้แล้วมันจะทำให้
ค่ะ
คนกินเป็นอันตรายท้องร่วงท้องเสีย
อืม
เราออกแซก็
หมดเรื่องแล้วค่ะ
หมดเรื่อง
คุณนายคะเออเออ เออช่างภาพบอกว่าเราควรจะไปทานข้าวกันเลยค่ะคุณนาย
ได้ได้ได้เดี๋ยวตักไปให้
ค่ะแกงคั่วสำเร็จแล้วนะคะก็ต้องทานกับข้าวสวย้ร้อนๆหอมอร่อยค่ะ
โอ ต้องทานส่วนร้อนๆโอเคไหมคะ หอม
หอมกลิ่นแกงคั่วมากๆเลยนะคะก็ได้เวลาอาหารแล้วนะคะ ต้องขอลองหน่อยนะคะแกงคั่วหอยแมงภู่แห้งไข่แมงดาทะเล
ผู้แห้ง ค่ะ
นะคะนะคะคุณนายคะ
ค่ะ
ทานกับข้าวสวยนะคะร้อนๆหอมๆ
ข้าวสวยร้อนหอมหอม
ข้าวสวยก็
ได้ไหมคะ สามรส เปรี้ยวหวานเค็ม
กัดไปโดนหอยแห้งก็จะมีกลิ่น ของหอยแห้ง
อืมค่ะ
ขึ้นจมูกมานี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอกัดโดนสับปะรดน้ำแกงที่อยู่ในสับปะรดปรี๊ดออกมาผสมกับสับปะรดเปรี้ยวๆอ้าย
อ๋อ อืม <laughs>
คุณนายทำเหมือนมันไม่ยากเลยนะคะ
ผู้หญิงนะ
ค่ะ
เสน่ห์สามอย่าง
ค่ะ
น้ำมือ
ค่ะ
น้ำคำแล้วก็น้ำใจ
น้ำมือคืออะไรคะ
ทำอาหารอร่อย
แล้วน้ำคำ
น้ำคำก็คือวาจาไพเราะอ่อนหวาน
น้ำใจ
น้ำใจต้องมีน้ำใจให้กับ คน
รู้จักเอื้ออารี
เรื่อเรื่อรีช่วยเหลือเมตตา
เมตตา แหมวันนี้อร่อยมากจริงๆต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณนายปรียาศรีวัฒนตระกูลนะคะภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอย่างสูงทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ Dish Happy นะคะมอบให้กับคุณนายปรียาค่ะ
โอ้ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ค่ะ
เอาไว้ดูแลบ้านค่ะครบครันอยากให้คุณนายปรียานะคะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้มาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะมาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มหัศจรรย์เมืองสามอ่าวถ้าเราขึ้นไปในมุมสูงอย่างเขาข้องกระจกเนี่ย
ค่ะ
เราจะมองเห็นอ่าวสามอ่าวที่มันอยู่เว้าเข้ามาเรียงเข้ามา
เว้าเข้ามา ค่ะ
ในเดือน กุมภาเนี่ยค่ะประมาณวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ ค่ะ
ถึงวันที่สามมีนานะคะ เป็นวันงานกาชาดด้วยค่ะ
เราทุกคนก็มาแล้วก็ติดใจเมืองประจวบจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะว่าในเมืองไทยของเราทุกภาคทุกจังหวัดแต่ละที่นะคะยังมีของดีของเด็ดรอให้คุณผู้ชมไปพบ
ค่ะ
ช่วงเวลาดีๆ อย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าขาดผู้สนับสนุนรายการค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้ำดื่มสิงห์ผลิตภัณฑ์ล้างจานดิชแฮปปี้ข้าวไทยตราพันธุ์ดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณผู้ชมคะพบกันนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ตอน เก้าโมงครึ่ง Modern Nine ที วี ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ คุณนายจังหวัดอะไรจะพาเราไปเที่ยวที่ไหน และมีเมนูและเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมต้องติดตาม นัดกันเลยในคุณนายจ่ายตลาดวันนี้นะคะอาตุ๋ยและคุณนายปรียาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะหิ้วตะกร้าตามคุณนายไปจ่ายตลาดนะคะ Let's get it กันเลยนะบริคุณชมนะเรโร ทางอยู่คนเดียว ไปชิมปลาสลิดบางบ่อที่อร่อยทุกบ่อ ไม่ใช่แค่บางบ่อ คุณนายจ่ายตลาด